ทาน ศีล ภาวนา เป็นบุญหมด เกิดบุญได้ทั้งหมด นั้นถ้าเราต้องการสั่งสมบารมีให้กับตนเองเนี่ย ให้ทำสามอย่าง ทาน ศีล ภาวนา โภคทรัพย์ปัจจัยน้อย รักษาศีล รักษาศีลยังไม่ได้ ภาวนาเลย พุทธเจ้าบอกคนที่มารักษาศีลห้านะ อานิสงส์ยังสู้คนที่เจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมไม่ได้ และคนที่เจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมสู้เจริญอนิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงชั่วลัดนิ้วมือไม่ได้ นี่ขนาดการรักษาศีลมีอานิสงส์มากกว่าการให้ทานทั้งหมดเลยนะ โยมให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ย พุทธเจ้าบอกมารักษาศีลครั้งเดียวได้เยอะกว่า แต่การเจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมแป๊บเดียว มีอานิสงส์มากกว่าการรักษาศีล เราจึงบอกถ้าโยมยังทำทานไม่ได้โยมมารักษาศีล ถ้ายังรักษาศีลไม่ได้มาภาวนา นั่งสมาธิเจริญเมตตา หรือเจริญอนิจจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์ ว่าอารมณ์ภายในจิตเรา เดี๋ยวก็เกิด เดี๋ยวก็ดับ เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ สุขเกิดขึ้น เดี๋ยวก็ดับไป ทุกข์เกิดขึ้น เดี๋ยวก็ดับไป เห็นการเกิดดับการเปลี่ยนแปลงของจิตอยู่ตลอดเวลา จิตโยมจะนิ่ง จะเป็นคนที่สงบ สังวรสำรวมอินทรีย์ เรียกว่าเป็นผู้ไม่ประมาท